สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ มาพบปะพ้อกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วเนาะจ้า นี่จ้ะทุกคนมื้อนี้เอาข้าวหมูแดงมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ เป็นไดข้าวหมูแดงแบบ big size เนาะค่ะ แบบเอาหมูให้มันสะใจเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะข้าวหมูแดงค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนไปใส่ผงหมูแดงเนาะค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะ ก็เฮ็ดตามที่เขาบอกเนาะค่ะ เอาคอหมูเห็ดเนาะพี่น้องเอาคอหมูเนาะค่ะ เป็นชิ้นๆค่ะปุยบ่ได้เอาเป็นเอ่อเขาเอิ้นว่าเป็นกิโลเป็นก้อนๆเนาะปุยเอาเป็นชิ้นๆนะคะ มีแบบนี้ก็เอาไปหมักในน้ำหมูแดงที่เราเอ่อผสมไว้เนาะค่ะ พอเสร็จแล้วมันก็เอาขึ้นมาพักไว้ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะค่ะ ให้เขาสะเด็ดน้ำเนาะค่ะ แล้วปุยก็เอาไปย่างปุยบ่รู้ว่าเอ่อเพิ่นน่าจะเอาไปอบหรือจั่งใดนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าปุยเอาไปย่างในเตาเนาะค่ะ แล้วก็หลังรอนั้นก็เฮ็ดน้ำราดเนาะค่ะ น้ำจิ้ม นี่ค่ะพอย่างเสร็จแล้วก็สีสิออกมาเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะเอ่อหมูแดงที่ปุยเอ่อเฮ็ดไว้เนาะค่ะก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ เป็นไดสีสันเป็นตากินบ่จ้า พร้อมเสิร์ฟเลยเนาะจ้า นี่จ้า ข้าวหมูแดงของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันพร้อมเสิร์ฟนะคะ ทุกคนนี่เป็นไดสะใจบ่จ้า หมูแดงนี่ <laughs> เต็มจานเลยเนาะพี่น้อง นี่จ้ะเต็มจานเลย นึกถึงสมัยแต่ก่อนที่เคยไปซื้อได้หมูย่างมากอะสามสี่ชิ้นเด้ นี่ตอนนี้เอาเต็มที่เลยนะคะทำเองค่ะ นี่ก็เป็นน้ำจิ้มเนาะค่ะ น้ำจิ้มแล้วก็น้ำจิ้มข้าวหมูแดงเนาะค่ะ ปุยก็จำบ่ได้หรอกว่าน้ำจิ้มมันรสชาติเป็นแบบใดปุยก็ใส่แต่อันซีอิ๊วหวานกับเอ่อน้ำส้มเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นน้ำราดหมูแดงเนาะค่ะ นี่ปุยเฮ็ดเป็นแบบเอาซองเพิ่นมาสำเร็จรูปเลยเนาะจ้ะก็สิมีไข่ต้มเนาะพี่น้อง อืมแล้วก็สิมีแตงกวาเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ข้าวหมูแดงเนาะจ้าของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันเอาแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยโดยที่หมูเยอะๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มาเด้อมากินข้าวหมูแดงกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันเนาะค่ะ คลิปนี้ปุยก็เอาข้าวหมูแดงมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันเนี่ยเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะ เข้ามาให้กำลังใจเจ้ปุยตลอดมาเนาะจ้า ขอบคุณมากค่ะ